อย่าแมวเสียดายกล้วยนะคะอีตำเก๊กกล้วยหอม ร้อยไม่ร้อยก็เดี๋ยวก่อยมาเลยกันจริงนอนแล้วนะคะ นอนมันกินอยู่เป็นตน นี่เดี๋ยวยายแมวให้แล นี่นี่นี่นอนกินนะเดี๋ยวยายแมวจะไม่เอายายแมวจะเอาตอนหัว เสียดาย เดี๋ยวยายแมวปอกก่อนนะคะเดี๋ยวยายแมวจะปอกให้แลว่า เป็นนอนอืมเห็นไหม นอนเป้ น้ำเหนียวไม่ได้จุ่มโกน นอนเป้พี่น้องเหลือก็นะคะ อันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะกล้วยกินบ้ามปล้ำไม่ได้นะคะเป็นนอนเป้ กระดึบกระดึบอยู่ น่าว่าไม่ได้ตำแล้วนะคะซื้อเป้งมาได้ ไอ้นุ่มเป็นหมาเกินนะคะ เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ก็ไม่เอาไม่ต้องตำคอยตำแล้วห้ากล้วยก็แล้ว ไอ้นี่ดีไหม อ่าดีอยู่น้อยนะคะ อ่า ดีนะคะ ถ้าเป็นจำเป็นรูอะไรเรียบร้อยเลยนอนกินเป้ อ่า เละตุ้มเป๊ะ อันนอนเป้นะคะแล บางคนเข้าใจว่ากินแกไม่เป็น มันเป็นนะแต่มันยังไม่อ้อมมันไม่ออกตัวนอน กระยบกระยบชะมดเนี่ยดุกดิกเป้นะคะ อ่ะ ยุกยิกยุกยิกชะมดแหละ น่าไม่ได้ตั้มนะคะ เนี่ยลักษณะที่แมงจอนะคะนี่แมงจอ ถ้าเป็นแบบนี้นะมั่นเลย ไม่ได้ตั้มนะคะเก๊กก๋วยง้อมก๋วยตั้มลาว นอนเป้อืม ไม่ได้ทำนะคะเหลือลูกเดียวเสีย เสียของอันนี้ก็ไม่ได้ทำนะคะเป็นแนว โอ้ไม่เป็นนะ อืม แม่จุ่มแต่เดี๋ยวให้ล้านเอาไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้นะคะให้น้องเอาไป ทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ ทั้งเรือเลยดูที่ข้านอนกินทั้งนั้นเลย อย่าเล่นะคะว่าอย่านี่นะคะว่าข้างนอก ไม่นี่ นอนเป้